โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ศึกษาและพิจารณาแนวทางก่อนตัดสินใจ ชะตาฟ้าลิขิต แต่ชีวิตเป็นของคุณ หากแนวทางผิดพลาดประการใด โปรดติดตามงวดต่อไป
แนวทางหวยหุ้นประจำวันนี้ แนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์เลขวิ่งรูดวันนี้8 3 8 3 3 7แนวทางป่าเฮงเต็งหวยหุ้นเลขวิ่งรูดวันนี้3 7 3 7 7 6แนวทางหวยหุ้นนิเคอิเลขวิ่งรูดรอบเช้าวันนี้7 5 7 4 5 7เลขวิ่งรูดรอบบ่ายวันนี้9 3 9 3 3 9แนวทางป่าเฮงเต็งหวยหุ้นเลขวิ่งรูดรอบเช้าวันนี้5 4 5 4 4 8เลขวิ่งรูดรอบบ่ายวันนี้8 9 8 9 9 6แนวทางหวยหุ้นอั่งเส็งเลขวิ่งรูดรอบเช้าวันนี้3 7 3 5 7 3เลขวิ่งรูดรอบบ่ายวันนี้5 6 5 6 6 2แนวทางป่าเฮงเต็งหวยหุ้นเลขวิ่งรูดรอบเช้าวันนี้3 8 3 4 8 3เลขวิ่งรูดรอบบ่ายวันนี้4 0 4 2 0 7 แนวทางหวยหุ้นไทยเลขวิ่งรูดรอบเย็นวันนี้8 0 8 2 0 8 แนวทางป่าเฮงเต็งหวยหุ้นเลขวิ่งรูดรอบเย็นวันนี้2 0 2 0 0 5 ติดตามกันได้เลยแล้วกันนะครับกับเพจหวยหุ้นรายวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็รวมไปถึงฝาก YouTube Channel หวยซอง Channel ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ